หากเราต้องการใช้ สายชาร์จของเราให้มีอายุ การใช้งานยืนยาวนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีของผมเนาะ ผมจะขดจะม้วนแบบกว้างๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เก็บ โดยที่ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับ แต่ว่ากับใครบางคนที่เขา รู้สึกว่าเขาทำอะไรก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมดเลย ก็จะม้วนม้วนเล็กๆแบบนี้ แต่ผมไม่เห็นดีด้วยนะฮะ ม้วนเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาหนังยางมารัดอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิธีการอันนี้นะครับ มันจะพับ เรียกว่าทำมุมโค้งมากๆเลยฮะ โค้งมากๆเลย เหตุผลว่าทำไม ทำไมที่ การม้วน ให้สายชาร์จ ม้วนเล็กๆ แล้วทำมุมเยอะๆ ทำมุมแคบๆ มันถึง ไม่ดีกับสายชาร์จ เพราะว่าข้างในเนี่ยครับ มันมีสายอยู่ สองกลุ่มด้วยกัน อ่า ก็ ก็คือ ก็คือมีกลุ่มของสายบวก ผมสมมุติให้ เข้าใจง่ายๆ ว่ากลุ่มของสายบวก แล้วกลุ่มของสายลบ นะครับ อ่า ทีนี้ในแต่ละกลุ่มเนี่ย มันจะมีใย ลวด ตัวนำเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ มันเป็นเส้นเล็กๆ เพื่อว่าอะไรนะเส้นเล็กๆเนี่ย มันง่ายต่อการหักงอ ม้วนพับ บิด อะไรแบบนี้ฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเส้นเดียว มันยากที่จะขดม้วนพับ แต่ทั้งที่ ทั้งที่เส้นใยมันเยอะ ประมาณนี้ เยอะถึงขนาดนี้ รองรับการม้วนการพับแล้วอย่างนี้ แต่ถ้าหากเราต้องการให้อายุการใช้งาน ยืนยาว ยาวนาน ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องม้วนให้มันแคบ ไม่ใช่เฉพาะสายชาร์จของ iPhone เท่านั้น จะเป็นสายชาร์จของ Android จะเป็นสายชาร์จอุปกรณ์อื่นๆก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าด้านในเนี่ย มันมีสาย อย่างที่ผมบอกไป แล้วพอเราม้วนเยอะๆ มันเป็นยังไงฮะ มันก็เกิดความตึงของลวดตัวนำที่อยู่ด้านใน แล้วก็ทำให้ขาดง่ายนั่นเองนะครับ เท่าที่ รับฟัง รับทราบจากเพื่อนๆบางคนเขาบอกเป็นอะไรไม่รู้ สายชาร์จของเขาคนอื่นก็ใช้ได้สามปีสี่ปีแต่ของเขา ใช้ปีเดียวก็เจ๊งละอะไรแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการเก็บ การดูแลการเอาใจใส่ของเราด้วยนะครับทีนี้ วิธีของผมก็คืออย่างนี้นะครับ ม้วนไม่ต้องเป็นมุมแคบๆไหน เพื่อนบางคนบอกว่าผมมองไม่เห็นนะม้วนยังไงให้มันแคบมันกว้าง อันนี้ครับที่ผมจับอยู่ในมือตอนนี้คือสายชาร์จของ iPhone นะครับ ผมม้วนไว้เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ สิบห้าเซนติเมตร หรือใหญ่กว่าฝ่ามือเรานั่นเองนะครับ อ่า ผมผมม้วนประมาณนี้เท่าที่ดูเนี่ย อายุการใช้งานก็ได้ยืนยาวระดับหนึ่งนะครับพอๆกับอายุของ iPhone เลยทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะสายชาร์จ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับหูฟังแบบสายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราต้องการให้อายุ การใช้งานยืนยาวอย่าม้วน ให้เป็นทรงเล็กทรงแคบ นะครับ เอากว้างๆเข้าไว้อีกอันนึง อีกวิธีหนึ่ง วิธีการเก็บนะครับบางทีเราวางในตำแหน่งที่อุณหภูมิร้อนมากๆเช่นตำแหน่งที่โดนแดด ตำแหน่งที่โดนความร้อนจาก แสงแดดทวีคูณอย่างเช่น กระชังหน้ารถ หรือว่าใต้กระจกหลัง ช่องเก็บของในรถอะไรแบบนี้ แบบนี้ โดนแดดแล้วก็ จะโดนความร้อนสูงเลยทีเดียวเพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ รับแสงแดดรับแสงแดดเต็มๆนะครับโดยที่ไม่สามารถระบายความร้อน ได้ เพราะว่ารถก็ปิดกระจกอยู่อะไรแบบนี้ยิ่ง จอด ข้ามวันไว้แบบนี้โอ้โห มาดูอีกทีนึงปรากฏว่าเปลือกของสายชาร์จเนี่ยถลอกปอกเปิกหมดเลยอย่างนี้ก็มีนะครับ ยังไงแล้วก็ สิ่ง ละอันพันละน้อยเราก็นำมาฝากกับเพื่อนๆเพื่อว่าจะได้ยืดจะได้ยืด อายุการใช้งานของสายชาร์จนะครับผมพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ